สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่กรุงเทพมหานคร 1 สวัสดีค่ะ การประกวดรางวัลเพชรสรรพสามิตครั้งที่ 14 พ.ศ. 2567 ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรม เพิ่มช่องทางบริการ Line@ ระบบ Solvent สืบเนื่องจากสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่กรุงเทพมหานคร 1 มีภารกิจต่อใบอนุญาตขอใช้สารละลายประเภทไฮโดรคาร์บอน ปัจจุบันมีผู้ประกอบการที่ขออนุญาตใช้สารละลายประเภทไฮโดรคาร์บอนจำนวน 150 ราย แบ่งเป็นตัวแทน 11 ราย ผู้ใช้ 139 ราย ด้วยกรมสรรพสามิตได้มีการนำระบบควบคุมสารสนเทศสารละลายประเภทไฮโดรคาร์บอน มาใช้เพื่อให้ผู้ประกอบการยื่นต่ออายุใบอนุญาตและยื่นงบเดือน รวมถึงเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2566 กรมสรรพสามิตมีประกาศใหม่ เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข การเสียภาษีในอัตราศูนย์สำหรับสารละลายประเภทไฮโดรคาร์บอนที่นำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ประกาศให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่กรุงเทพมหานคร 1 มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารเพียง 2 ช่องทาง คือการเดินทางมายังสำนักงาน และการติดต่อสื่อสารด้วยโทรศัพท์ ทำให้มีผู้ประกอบการโทรสอบถามเข้ามา และเดินทางมายังสำนักงานเป็นจำนวนมาก ทำให้ที่จอดรถไม่เพียงพอ สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่กรุงเทพมหานคร 1 เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้สร้าง Line Official Account บัญชีไลน์ทางการ โดยใช้ชื่อว่า Solvent BKK1 เพื่อเพิ่มช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับผู้ประกอบการให้สะดวกมากขึ้น สามารถโต้ตอบ สอบถามข้อมูล ตรวจสอบเอกสาร ให้คำปรึกษา เผยแพร่ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว ประหยัดเวลา ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และเพื่อความสะดวกในการใช้งาน จึงเพิ่ม Rich Menu ให้ผู้ประกอบการ ประกอบด้วย 1. วิธีการลงทะเบียนใช้งานระบบ SSO เพื่อเข้าใช้งานระบบควบคุมสารสนเทศสารละลายประเภทไฮโดรคาร์บอน 2. ประกาศใหม่ เรื่องหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไข การเสียภาษีในอัตราศูนย์สำหรับสารละลายประเภทไฮโดรคาร์บอนที่นำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ ลงวันที่ 29 กันยายน 2566 3. แบบฟอร์มใหม่ที่เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 ทำให้ผู้ประกอบการเกิดความพึงพอใจในการให้บริการ โดยผลงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ใช้ทรัพยากรบุคคลภายในสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่กรุงเทพมหานคร 1 ผลสำเร็จที่ได้รับ แบ่งเป็น 3 ด้าน 1. ด้านผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการมีช่องทางการติดต่อเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น เข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงที ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง มีความพึงพอใจในการใช้งาน 2. ด้านเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการได้รับคำชื่นชมจากผู้ประกอบการ ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว ถึงผู้ประกอบการโดยตรง 3. ด้านสำนักงานและองค์กร สำนักงานและองค์กร มีความทันสมัย และน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร